วันนี้นะครับพี่วัดจะพาทุกคนไปฟังเรื่องผีที่ไม่ธรรมดาอีกหนึ่งเรื่อง มันไม่ใช่ผีที่โผล่มาจ๊ะเอ๋หรือผีที่แค่ลอยผ่านแล้วหายไป แต่มันคือเกมที่ใครเข้าไปเล่นแล้วอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นคนเดิมอีกเลย
เดี๋ยว เกมอะไรพี่วัด อย่าบอกนะว่าเป็นพวกเกมบอร์ดโบราณจากวัดร้างหรืออะไรประมาณนั้นอีกแล้ว
ไม่ใช่จ้าคุณนิน เกมนี้อยู่ในสนามฟุตบอลจ้า ใช่แล้วฟังไม่ผิด สนามบอลที่เราเห็นกันทุกวันนี่แหละ แต่สนามนี้มันสาบ
ว้าย เดี๋ยวนะ สนามบอลสาบ อย่าบอกนะว่าเตะลูกเดียวแล้วชีวิตเปลี่ยนเลย
ประมาณนั้นเลยครับ เรื่องนี้ชื่อว่าสนามบอลสาปวิญญาณ คืนเตะสุดท้ายก่อนตายทั้งเป็น เป็นเรื่องเล่าผีแนวตอนต่อเนื่องที่เราขอยกให้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผีฉลาดจัด เพราะมันไม่ได้มาแค่หลอก แต่มันเล่นกับความคิดของตัวละครด้วย เหมือนหมากบนกระดานเลยครับ
ฟังชื่อก็หลอนแล้ว แล้วใครเป็นเหยื่อ เอ้ย ตัวเอกในเรื่องนี้ล่ะคะ
มี 3 คนครับ เป็นนักศึกษาหนุ่มที่เหมือนจะธรรมดา แต่ชีวิตดันไม่ธรรมดาเลย หนึ่งในนั้นก็คือแบงค์ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนคนที่โดนดึงเข้าไปในวังวนของสนามนี้แบบเต็มตัว ตามมาด้วยพีชเพื่อนสนิทที่มีปมจากพี่ชายที่เคยหายไปในสนามเดียวกัน และสุดท้ายคือโอม น้องปีหนึ่งที่มีเซนส์แปลกๆ เหมือนจะรู้ว่าสนามนี้มีบางอย่างซ่อนอยู่
โอ้โห character แต่ละคนก็แบบน่าเอาใจช่วย แต่ฟังดูแล้วก็เหมือนจะไม่มีใครรอดง่ายๆ ใช่ไหมพี่วัด
ใช่เลยเพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผีที่เป็นเงาบนอัฒจันทร์หรือเสียงเชียร์ที่ไม่มีคน แต่มันคือเกมที่พวกเขาต้องเล่น โดยไม่รู้ว่ากฎคืออะไร และถ้าเล่นผิดอาจจะโดนกลืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสนาม
เดี๋ยว เขาเลือกจะเล่นเองหรือโดนคำให้เล่นน่ะพี่วัด
นี่แหละที่น่ากลัวครับคุณนิน มันเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้พวกเขาอยากเตะลูกบอลลูกนั้นขึ้นมาเอง ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ควรมีอยู่
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เหมือนมีอะไรจิตวิทยาด้วยอะพี่ แบบว่าสนามมันเลือกคนน่ะ
ใช่เลย และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เข้มข้นคือมันเล่าแบบเป็นตอนต่อ ตอนหนึ่งอาจจะจบด้วยลูกบอลลูกหนึ่งกลิ้งเข้ามาเฉยๆ แต่ตอนต่อไปมันจะเฉลยว่าลูกนั้นคือการชวนคนใหม่เข้าสนาม
อือหือ น่ากลัวแบบน่าติดตามอะพี่ หนูอยากรู้เลยว่าตอนจบมันยังไง คือแบบพวกเขารอดไหมอะหรือแบบกลายเป็นส่วนหนึ่งของสนามไปจริงๆอะ
อันนี้ไม่ขอ spoil แล้วกันครับ แต่รับรองว่าจบแบบไม่ซ้ำใครแน่ๆ และถ้าใครชอบเรื่องผีวนลูปผีผูกพล็อต ผีไม่ได้แค่มาเฮ้อแล้วหายไปเนี่ย เรื่องนี้แหละคือคำตอบเลยครับ
เหมาะมากสำหรับคนที่เบื่อเรื่องผีที่หลอกเสร็จแล้วก็จบไม่มีอะไรต่อเนาะ เรื่องนี้มันมีทั้งความหลอน ความลุ้น แล้วก็ความลึกของตัวละครด้วย
แล้วใครที่เคยเป็นเด็กชมรมฟุตบอล หรือเคยเล่นบอลกลางคืนในสนามมืดๆข้างหอนะ ระวังไว้นะครับ บางทีสนามที่คุณเคยเตะ อาจจะมีใครดูอยู่
ยาย พี่วัดอ่ะ หนูขนลุกเลยอ่ะ เอาจริงๆ นี่ฟังแล้วยังไม่กล้าเดินผ่านสนามบอลมหาลัยตัวเองเลยตอนเนี้ย
เอาเป็นว่าใครอยากฟังเรื่องเต็มๆ แบบครบทุกตอน ทุกความสยอง ทุกความผูกของวิญญาณในสนามบอลแห่งนี้ ไปที่ช่องเราครับ เสียงกระซิบของวิญญาณ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ แบบนี้อีก
แล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆ ได้ที่คำอธิบายใต้คลิปเลยครับ รับรองคุณจะไม่มองสนามฟุตบอลเหมือนเดิมอีกต่อไป
แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ ไปแล้วนะ ขอเปิดไฟนอนก่อน ฝันดี ถ้ากล้าหลับนะ